PharmacyMEVlog
สวัสดีครับ พบกับรายการ PharmacyMEVlog นะครับ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปรู้จักกับความเป็นไปของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องตื่นเต้นมากๆเลย ที่จะมาแจ้งให้ทุกๆคนทราบนะครับ ว่าห้องแลบใหม่ของเราถูกปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งห้องแลบใหม่ของเราเนี่ยอยู่บริเวณอาคาร 3 ชั้น 2 นะครับ ทางด้านนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูห้องแลบใหม่เอี่ยมของเราแบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เห็นว่าระหว่างแล้วก็ก่อนที่จะปรับปรุงเนี่ยเราต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูในทางนี้เลย ห้องปฏิบัติการนี้นะครับมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าห้องปฏิบัติการเภสัชเคมีอาคาร 3 ชั้น 2 นะครับซึ่งกว่าจะได้มาเป็นห้องแลบหรูหราโต๊ะเรียบกริบขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแรงสนับสนุนนะครับงบประมาณจากคณาจารย์นะครับศิษย์เก่าแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกๆท่านเลยนะครับจากงานครบรอบ 55 ปี คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ผ่านมาครับ ห้องนี้นะครับใช้สำหรับการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ของเรานะครับ ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าสถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาทุกคนนะครับจะได้กลับเข้ามาใช้ห้องปฏิบัติการนี้อย่างแน่นอนเลย คิดแล้วก็ตื่นเต้นแทนทุกๆคนเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับห้องปฏิบัติการใหม่ของเรา ครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูที่ไหน หรือมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมติดตามกับรายการ PharmacyMEVlog นะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เภสัชกรณัฐพงศ์ทิศวงศ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ